นี่ไปโน้น
ก็สวัสดีครับติดกันอีกแล้วนะครับวันนี้ วันที่2ของรอบที่2ของการติดแล้วนะครับเนี่ยนี่จมกันเลยทีเดียวเชียว
ไปข้างหลังไปข้างหลัง
ปาล์มบนรถก็น่าจะประมาณเกือบ3 ตันได้แล้วนะช่วงนี้
ไม่พาไปนู่น
แล้วก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยครับ นี่ครับก็ติดอีกแล้วนะมันหนักจริงๆปาล์มช่วงนี้ดินก็นวลนิ่มกันเลยทีเดียวเชียว นี่ครับตั้งเลยครับ หูลากข้างหลังตั้งกันเลย ไม่รู้จะขึ้นเบานะรีโวไม่ได้บรรทุกปาล์มด้วย มีคลิปรถติดมันๆกัน ช่วงหน้าฝนครับต้องทำใจ มีคนสอบถามว่าทำไมไม่ใช้รีโวบรรทุกไปเลย ก็คือต้องใช้ตอนนะครับ เพราะว่า ไม่มีรถตอนปาล์มนะรีโวเราเอาไว้ตอนออกจากสวนนะครับ แต่นี่มันหนักเกิน ก็ใช้โซ่ลากเหมือนเดิม ครับกำลังใช้โซ่อยู่
ยาวเลยนะ
ไม่รู้ ตรงเลยตรงเลยเนี่ยเข้าโฟโลยิงดิฟเลย
แล้วตรงไปไหนอ่ะ
ตรงไปนู่น
แล้วมันพัดหน้านี่แล้ว
ก็พลัดอยู่แล้วไปไม่ได้ทางนี้หันแบบนี้แล้วมันหันไม่ได้ ตรงเลย ไม่รู้จะขึ้นไหวหรือเปล่านะ นี่ครับ มาดูกันนะใส่โซ่เลย ถ้าไม่ไหวต้องไปเอาปาล์มใส่รีโวนะ เพื่อให้มีน้ำหนัก เนี่ยหูลากของฟอร์ดจะหลบซ่อนอยู่ข้างในนะด้านซ้ายมือ สำหรับใครที่ไม่รู้นะไม่ต้องหันแข็งนะ ก็วันนี้ติด2 รอบแล้ว เราต้องใช้เรนเจอร์บรรทุกก่อนนะเพราะว่า มันเอาไม่ทันนะ วิ่งไม่ทันด้วย อ้าว ถอยหลังไปเลย โอ้ เดี๋ยวครับผม ไปยกล้อแล้วครับเรนเจอร์ล็อกยอ พอเดี๋ยว ไป ไม่ได้ครับหนักเกินล้อลอยแล้วตอนนี้ โยจะจมแล้วเดินหน้ามา ก่อนพอไม่ไหวครับวันนี้หนักเกิน
เป้ไปนู่นตา
ต้องเอาปลามาถ่วงครับ
ไม่ต้องถ่วงเป้ไปนู่นขึ้นตรงนี้มาติดลม
ไม่ได้หนักเกิน หนักเกินครับหนักเกินนี่ครับ เบาด้วยนะไม่มีปาล์มอยู่ด้านท้ายเลย จมแล้วครับต้องเอาออกแล้ววันนี้ หมิ่นคลัดแล้วตอนนี้หมิ่นคลัดแล้วมันไม่มีแรงแล้วจมแล้วจมแล้ว
เอา วัวมัน
เออ
มาเลย ไม่เดี๋ยว
ไม่อ้วกไปดู
ต้องหัวลากว่าหัวนักว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวใจเย็นๆไง ใจเย็นครับต้องเปลี่ยนลายครับเปลี่ยนลาย ไม่ไหวอยู่วันนี้ นี่ครับก็ให้โชเฟอร์สาวขับเองเลย
ไม่แน่ตังค์เลยครับ
เออหนักเกินมา หนักเกินแบบนี้ต้องไปเอาปลามาใส่ทวง
อันนี้ออก
อ๋อ
ก็กันนั่นมาใส่
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอได้นี่ทีก่อน
เอา
ไม่ไป
มันวางแล้วเดี๋ยวมันคูดไอ้ข้างล่างอันตราย
โอ้ลึกเลยวะ
เออจมแล้วนี่เอาปลาออกก่อน
ไปทางหน้าหน่อยนะ
มานี่เลย นี่เบี้ยมานะ
เอาตั้งออกเลยครับ ยกล้อกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเนี่ยไม่ไหวนะวันนี้ หนักเกินไป นะครับเราก็ต้องเอาปาล์มลงหน่อย เอาถอยเรียบหน่อยที
แต่ที่กันที่ถือไหม
มา เลย เอา
แอบทางไม่ใช่อะพายชนแอบทาง
คลัตช์ก็เหม็นไหมนะมันเรนเจอร์มัน ขับสองด้วย น้ำหนักประมาณ3 ตันก็ <laughs> จมนะครับ ไปขวาหน่อยเอา เนี่ยครับล้อหน้าลอยแล้วครับล้อหน้าซ้ายลอยแล้ว หนักจริงๆ
อย่าให้มันจะกล้าบอดีตอนเขาดับ
มันกะจังหวะยากใช่พอเราปล่อยคลัตช์แล้วมันดับเลยเพราะมันหนักเกินเนี่ย กะจังหวะค่อนข้างยากเดี๋ยว เกือบไปแล้ว อ้าว
มองก่อนไหนอ่ะ
เนี่ย นี่ถ้าเดินหน้าไปนู่นจบเลยนะ
มันต่อยนี่นะมันนี่คนในกากวะ
ครับตอนนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่ครับใจเย็นครับ <laughs> เราจะใช้วิธีการเอาปาล์มลงอีกแล้วอุตส่าห์ดับเมื่อกี้
มาตรงนี้มันน้ำข้างเลยก็ล็อกนู้นไม่แน่ ไม่กดหนองกันนั่นแหละ
มันผิดที่เอาไม่ได้ ลอยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ไม่เป็นไรครับในความโชคดีก็มีความโชคร้ายครับ เราก็ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชม วันนี้ก็น่าจะ ส่งไม่ทันแล้วนะ
ไอเด็กนะเด้วันนี้
นี่ครับก็มาดูเมียเด็กเอ้ยไม่ใช่ครับเอามาดูไอ้ไปเอาต้อง เอาออกนะหนักเกิน
อย่างช่วยเลย
ดาวเอาตะสามตันห้าวะ
ก็ว่าแค่เย็บเดือดตี้แต่ก็ไม่เลย ไม่พลัด
โอ้แต่พี่บ้าวดับนี่ผมครับประมาณ80 90 100ไม่ปลื้อนะ
นี่จะทำเพื่อเปล่า
ใช้ได้ ก็ ขับประมาณ90นะ เจ้าเรนเจอร์เนี่ย บรรทุกประมาณ2 ตันถึง3 ตันนิ่งมากครับคุณดับฝีมือจริงๆปาล์มนี่ไม่หล่นเลยสักลายนะ
ช่างเบา
ไม่เคยล้นทีอ่ะ
ไม่หล่นนี่
ทุกเหมือนเข้าก็ไม่ล้น
แต่ว่ารีโวนี่ก็คือดับเยอะขนาดไหนก็ต้องยั้งไว้ มันยวบมันยวบ นี่ครับขูดขูด
ตัวเล็กตัวเล็ก ในซ้อมเสี่ยงในซ้อมเสี่ยง
โอ้รัดล้นไว้เสียลายหลุดไฟทำล้นไว้
แล้วก็เดี๋ยว
ลายยุ่ง โอ้
ไปรอลากกันนะ
นี่ค่ะ ตากล้องขับเองแล้วนะคะตอนนี้
เดี๋ยวจะขึ้นหรือเปล่านะ ตัวเองยังจะจมเลยดิ
ไม่จม
แค่ตอนก็ ลงไปเลย
ดูนะคะว่าจะขึ้นหรือเปล่า พูดไปฝีมือแล้ววะ เล่นอีกแล้วนะครับ กัน จมแล้วกันอย่าคุยจมเลย
ได้ผัวล้อได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
จมแล้วจมแล้วไม่ขึ้นได้หนองพูบเลย
ว่าถึงไปรอบ
ไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
รถไทยมา
ดังฟูบเลย
ครับตอนนี้ครับ
ได้ไปเราไทยกันนั้น เดี๋ยวเราเครื่องเราไทยปลากันนั้น
รถไทยจริงนะ แล้ววินนี่ตัวแท้
คือว่าลืมแล้ว
อ๋อวิน
วิน
โอ้ไอตัวล็อกนูไอตัวกดนูมันซี่อะไรที่กับต้นปาล์มนี่พอดี
ไม่คลายได้ คลายได้
แล้วลงมาทำ
โอ้นะครับก็เรียบร้อยครับรีโวจม
พอแล้ว เอารถขึ้นก่อน
ตอนนี้ รีโวจมแล้วครับแล้วก็ต้องเอารถไถแล้วครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า <laughs> ตอนนี้รีโวก็จมด้วยนะ
นั่นเราเครื่องสองคันน่ะเนาะ
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ